สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฟ้าอีกแล้วค่ะ เห็นที่คุณครูฟ้าขึ้นให้ไหมคะรูปนี้นะคะก็คือแอลกอฮอล์เจลนั่นเองค่ะ เด็กๆเนี่ยจะสามารถเห็นได้ทั่วๆไปเลยตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าที่ผู้ปกครองหรือว่าที่เด็กๆเนี่ยใช้นะคะ เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าใช้ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะคะ จากการที่เราเนี่ยไปสัมผัสสิ่งของต่างๆเนาะเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเองอ่ะทีนี้ แอลกอฮอล์เจลโดยทั่วๆไปที่เราพบกันนะคะ ก็จะมีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทีนี้ ถ้าน้อยกว่านี้ล่ะ น้อยกว่านี้เนี่ยก็จะไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ แต่ว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยเขาก็จะระเหยเร็วเกินกว่าที่จะสามารถฆ่าเชื้อโรคให้กับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ประมาณนี้เนาะ ถ้าเด็กเจอก็จะเจอประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณครูเนี่ยซื้อนะคะ เจ้าแอลกอฮอล์เจลเนี่ย หนึ่งขวดเนี่ยราคา เก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ทีนี้เด็กๆจะเห็นว่าเขาเขียนในรูปทศนิยมเห็นไหมคะ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ทีนี้ ถ้าสมมติคุณครูจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยบาทล่ะ แล้วคุณครูจะได้เงินทอนกี่บาท ในการหาคำตอบนะคะ เด็กๆเนี่ยต้องไปเรียนรู้ ในเรื่องของการบวกลบทศนิยมที่เราจะเรียนกันวันนี้นั่นเองค่ะ หลักการง่ายๆในการบวกการลบทศนิยมเนี่ยก็เหมือนกับการบวกการลบจำนวนเต็มทั่วๆไปเนาะ เด็กๆจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนั่นเอง หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็ต้องตรงกับทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยอ่ะตัวอย่างนะคะ สิบสามจุดสี่สาม บวกกับ ยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเรามาลองแสดงวิธีทำกัน เวลาตั้งข้อนี้ง่ายมากเลย เพราะว่าหลักเขาตรงกันเลยใช่ไหมคะ ได้เป็นนี่เลย สิบสามจุดสี่สาม หลังจากนั้นเราก็ต้องดูจุดนะให้ตรงกัน หลักสิบก็ตั้งให้ตรงกันหลักสิบนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตรงกัน แล้วก็ทศนิยมตำแหน่งที่สองก็ตรงกันเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเด็กๆก็บวกทีละหลักเลยเนาะ จากหลักที่น้อยนะคะ แล้วก็ไปหลักทางซ้ายมือ ก็คือหลักที่มากขึ้นนั่นเอง เหมือนกันบวกปกติเลย ก็จะได้เป็น สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด นะคะ สี่บวก สี่บวกกับสามเนาะ ได้เจ็ดนะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า สามบวกหกได้เก้า หนึ่งบวกสองได้สาม หลังจากนั้นขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็ตอบได้เลย สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ค่ะ ทีนี้ต่อไปถ้าเป็นการลบ เด็กจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยหลักของคุณครูมาไม่ตรงกันเลย ทีนี้จะตั้งได้ยังไง อ่า ตั้งได้แบบนี้เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันก่อนเลยนะคะ ง่ายมากเลย ตั้งจุดตรงกัน หลักหน่วยตรงกัน ตัวลบเนี่ยไม่มีหลักสิบเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่ หลังจากนั้นก็ไปดูทางฝั่งขวาของจุดทศนิยม เด็กๆก็จะเห็นว่าตัวลบของเราเนี่ยมีทั้งทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งกับทศนิยมตำแหน่งที่สอง เด็กๆก็ใส่แบบนี้นะคะ ทีนี้ทศนิยมตำแหน่งที่สองของตัวตั้งเนี่ยเขาไม่มีเนาะ เป็นช่องว่างไว้ ความจริงเราก็สามารถเติมศูนย์ได้นะคะ กันงงเนาะ เติมได้ค่าไม่เปลี่ยนแปลงไป อ่ะ ต่อไปเราก็ใช้การลบปกติ ศูนย์ลบแปด ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะไปยืมเก้าเนาะ มากลายเป็นสิบนะคะ แล้วก็เก้าก็จะเหลือแปด หลังจากนั้นก็ลบกันเลย สิบลบแปดได้สอง อ่ะ ได้คำตอบนี้มาเลย สิบลบแปดนะคะ ได้สอง แปดลบสองก็จะได้หก เจ็ดลบสี่ได้สาม แล้วก็ห้าลบกับ อ่ะ ไม่มีก็ลบกับศูนย์ ก็คือได้คำตอบเป็นห้า แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วก็ตอบได้เลย ห้าสิบสามจุดหกสอง เหมือนกันลบปกติเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ เมื่อเราบวกลบเสร็จแล้ว ความจริงเราก็จะสามารถตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบของเราได้ค่ะ จากการใช้ค่าประมาณตามที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเอง อ่ะ แล้วเรามาแบ่งฝั่งเลยจากข้อเมื่อกี้เราลองทำไป เราจะใช้ค่าประมาณนะคะ ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผล ตัวตั้งของเรา ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ก็จะมีค่าประมาณเป็น ห้าสิบแปด นะคะ คุณครูประมาณเป็นจำนวนเต็ม หลังจากนั้นก็ไปดูตัวลบนะคะ ตัวลบเป็น สี่จุดสองแปด นะคะ ค่าประมาณก็คือ สี่ นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาลองซิว่า ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ ลบกับ สี่จุดสองแปด เนี่ย ก็จะมีค่าประมาณนะคะ ห้าสิบแปด ลบกับ สี่ เนาะ โดยเอาค่าประมาณมาลบกัน คำตอบก็คือประมาณ ห้าสิบสี่ นั่นเอง เด็กๆจะเห็นว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ย ก็จะมีค่าประมาณใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับคำตอบที่เราได้เลย แสดงว่าคำตอบที่เราทำมาเนี่ย มีความสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปทบทวนกันนะคะ สรุปบทเรียนนี้นะคะ การบวกการลบทศนิยม อย่างแรกเลยเด็กๆจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ก่อนการบวกแล้วก็การลบนะคะ และเด็กๆก็สามารถใช้การประมาณค่านะคะ ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลได้ค่ะ อ่า แล้วพบกันนะคะในบทเรียนถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ